ท่านผู้ชมใน อี พี นี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนลาวว่าเป็นหยังคนลาวจึงเลือกไปขายแรงงานอยู่ประเทศไทยทั้งๆที่มีอีกหลายประเทศที่ต้องการแรงงานจากประเทศลาว
จึงกับ Laos News must be here Laos Today.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Laos Today สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้สำหรับหัวข้อที่ว่าเราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือเป็นหยังคนลาวจึงเลือกไปขายแรงงานอยู่ประเทศไทย ซึ่งเราจะลงไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนลาวแท้ๆนะว่าเป็นหยังจึงตัดสินใจไปขายแรงงานในไทยทั้งๆที่มันมีอีกหลายประเทศที่ว่ามีความต้องการแรงงานจากลาวโดยเฉพาะประเทศเกาหลีใต้แม่นมีความความต้องการแรงงานจากลาวนี่หลายและก็มีการเฮ็ดสัญญาเฮ็ด เอ็ม โอ ยู อย่างต่างๆต้องการคนลาวแต่ว่าคนลาวเลือกที่จะไปประเทศไทยหลายกว่าที่จะไปเกาหลีเนาะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสัมภาษณ์ของคนลาวคือซุมื้อนี้คนลาวมักไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โดย
อ่าน้องพอฮู้บ่เหตุผลว่าเป็นญ้อนหยัง
คิดว่าน่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจส่วนหลาย เพราะว่าปัจจุบันนี้เงินลาวมันค่อนข้างเฟ้อแล้วก็ต่ำหั้นนะ และคิดว่าอัตราที่เข้าไปในไทย เพราะว่าไทยมันมี เพราะว่าไทย คิดว่าไทยมันมีเรตที่สูงกว่าอยู่ลาวทบครึ่งเลยหั้นนะ
อ่าฮะ
และเขาน่าจะไปเลือกทางที่ดีกว่าหั้นนะ
อ่าฮะแล้วซุมื้อนี้คนลาวก็ไปไทยหลายขึ้นเนาะ
แม่น ส่วนหลายคนไทยไป คนลาวไปไทยหลายขึ้น
โดย โดยและปัจจุบันอยู่ลาวเราเงินเดือนพื้นฐานมีแต่หนึ่งล้านสามแสนกีบเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้น้องคิดว่ามันกุ้มกินบ่แต่ละเดือน
คิดว่าบ่คุ้ม
โดยคันซั้นคันมีการปรับขึ้นน้องคิดว่าปรับขึ้นไปเป็นเท่าใดจังจังสิกุ้มกินกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน
คิดถ้าปรับเป็นเงินน่าจะสอง สองขึ้นไป หรือว่าคันถ้าปรับเป็นเรตเงินบ่ได้ก็อาจจะเฮ็ดให้การ หรือว่าลดผ่อนสินค้าให้มันราคาคือเก่าหั้นนะ เฮ็ดให้เราสามารถใช้จ่ายได้แบบสินค้าในราคาเก่า
ราคาถูกลง
เพราะว่าปัจจุบันสินค้าราคาเก่าที่เราเคยซื้ออย่างห้าพันปัจจุบันก็เป็นสิบห้าพันมันเป็นคูณสองคูณสองแล้วหั้นนะ ถ้าสมมุติเราไปแก้ไขให้เอาเงินเดือนขึ้นมันก็สิขึ้นขึ้นขึ้นตลอดหั้นนะ
อ่าฮะ
มันเฮ็ดให้แก้ไขบ่ตรงจุด
อ่า
ต้องไป
หมายความว่าคันขึ้นเงินเดือนสินค้าก็ต้องขึ้น
แม่น
แก้สินค้าดีกว่า
แก้สินค้าดีกว่า เพราะว่าให้มันอยู่แบบคงที่คือเก่า
โอเค
เพราะว่าอดีต เพราะว่าอันที่ผ่านมาก็ถ้าเป็นรุ่นแม่ของน้องเนาะ ล้านปลายล้านปลายมันก็สามารถอยู่ได้แล้วหั้นนะแต่ว่าปัจจุบันมันบ่สามารถตอบสนองให้อยู่ได้หั้นนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าสินค้ามันเฟ้อ มันเฟ้อขึ้นแต่ละมื้อหั้นนะ
พอบอกเหตุผลได้บ่ว่าเป็นหยังเขาเจ้าจึงเลือกไปขายอยู่ไทย
โดย อ่า หนึ่งก็คือมันไปง่าย ลักไปง่ายเจ้า ไปแบบผิดกฎหมายได้
อ่าฮะ
ลักไปง่าย สองก็คือใกล้ประเทศลาว ซึ่งคิดฮอดบ้านยามใดก็กลับมายามลาวได้ตลอดนะเจ้า มันใกล้บ้าน
อ่าฮะ
หลักๆเลยก็คือใกล้บ้าน ไปง่าย
โดยแล้วมีเหตุผลอื่นอีกบ่
อ่า ก็คือ
เรื่องค่าจ้างเรื่องหยังเดะ
เรื่องค่าจ้างก็คือในปัจจุบันเนาะ อัตราเงินลาวเรามัน มัน ค่ามันตกต่ำเนาะเจ้าแล้วอ่าค่าเงินอัตราอัตราเงินของไทยอาจจะสูง
อะฮะ
เพราะว่าเรื่องเงินก็เกี่ยวนะเจ้า เพราะว่าหนึ่งพัน
เออ
บาทก็เท่ากับ หกแสน กีบในปัจจุบัน
อะฮะ
ก็มีผล
ถือว่าเงินกีบเราอ่อนค่าลงหลายเนาะ
อ่อนค่าหลายโดยแม่น
โดยแล้วบัดนี้คืออยู่บ้านเราเงินเดือนขั้นต่ำของเรานี่เนาะก็คือปัจจัยหนึ่งแหละที่ว่าเฮ็ดให้คนลาวไปขายแรงงานอยู่ไทย
แม่น
ก็คืออยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนกีบ
แม่นครับ
สำหรับน้องน้องคิดว่ามันกุ้มบ่เดือนหนึ่ง
โอ้สำหรับน้องบ่คุ้มเจ้า
แม่นบ่
บ่คุ้ม
โดยคันให้ให้ปรับขึ้นนี่คิดว่าควรจะอยู่ประมาณเท่าใดจึงว่าจึงจะกุ้มในแต่ละเดือนสำหรับการใช้ชีวิต
อ่าต้องปรับขึ้นประมาณ สองล้านห้าหา สามล้านจึงจะพออยู่ได้เจ้า
อืมแม่นบ่ต้อง
เป็นแรงงานขั้นต่ำแม่นบ่เจ้าประมาณสองล้านห้าหาสามล้าน
แม่น สำหรับเศรษฐกิจในปัจจุบันเนาะ
แม่นเจ้า
โดยและสำหรับน้องนี่แต่ละเดือนหมดประมาณเท่าใด
โอ้สำหรับน้องเบิดจากที่น้องเป็นนักศึกษาอยู่นะเจ้าก็เบิดประมาณสองล้านหาสามล้านเจ้า
อะฮะ อ๋อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นี่เขาจะหมดไปไปกับหยัง
หมดไปกับอ่าหนึ่ง อ่าอัตรากิน
อะฮะ
อุปโภคบริโภคเจ้าคือเครื่องใช้อย่างต่างๆซึ่งเครื่องใช้ต่างๆก็มีการมีราคาสูงขึ้นนะเจ้า
เอ่อพอรู้บ่ว่าเป็นหยังคนลาวจึงเลือกไปขายแรงงานอยู่ไทยคือบ่ไปประเทศอื่น
ขายแรงงานขายแรงงานว่า
โดยแม่นแหละ
มันเป็นแบบประเทศไทยเป็นบ่อนที่เราสะดวก
อะฮะ
ไปง่ายซี้นะ
อะฮะ
อ่า
และเรื่องเรื่องของเงินเดือนเขากับเราต่างกันบ่
หะ
เรื่องเงินเดือน
เงินเดือน
ของเขากับเรา
ของเขาเราเงินเดือนคนไทยอะหั้น
แม่นแหละ นะ
จะจะได้หลายก่อน
อืม
เงินเดือนอยู่ลาวโดย
อืมคืออยู่ลาวนี่เงินเดือนขั้นต่ำในปัจจุบันของลาวมีแต่หนึ่งล้านสามแสนกีบเนาะ
แม่น
และน้องคิดว่ามันอยู่ได้บ่สามล้านสามแสนกีบ
บ่ได้ น้องคิดว่าบ่ได้
โดย คันให้ปรับนี่น้องคิดว่าควรจะปรับขึ้นไปเป็นเท่าใดจังสิอยู่ได้
อยู่ได้ประมาณสองสามล้าน
สองหาสามล้านเนาะจังสิอยู่ได้
โดย โดย
และสำหรับน้องแต่ละมื้อนี่หมดประมาณเท่าใดต่อเดือน
ต่อเดือนน่ะ น้อง น้องเบิดประมาณล้านปลายสองล้าน
อ๋อก็ถือว่าประหยัดเด้ล้านปลายสองล้านเนาะคือเฮาพอสิบอกได้บ่ว่าญ้อนเหตุผลอันใดจึงว่าเลือกประเทศไทยหลาย
โดย
เพราะว่าอยู่ประเทศไทยนี่ค่าครองชีพเขาสูงก็แท้แต่ว่ารายได้ของแต่ละมื้อเขาเจ้าสูง คือรายได้แต่ละมื้อเขาจะมีสี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยบาทแต่ละมื้อ เพราะว่าคนลาวเราน่ะเฮ็ดเวียกเก้าชั่วโมงบางคนจะได้แต่ค่าแรงสี่สิบเก้าพัน เอ้อ สี่สิบแปดหาสี่สิบเก้าพัน แต่ว่าอยู่ไทยหั้นเฮ็ดเวียกหกชั่วโมงบ่เจ็ดชั่วโมงจะได้อยู่ประมาณตกประมาณอยู่สี่ร้อยหาห้าร้อยบาท
อะฮะ เออ
มันมันจะเป็นการแบบไปหาทุนให้เขาเจ้าแล้วมันก็มีรายได้หลายกว่าอยู่ลาว
อะฮะเงินเดือนมันต่างกันเนาะ
โดย
และมีอย่างอื่นอีกบ่ที่ว่าต้องเลือกไปประเทศไทย
ก็ส่วนหลายเห็นเขาเจ้าเลือกไป อ่า เกาหลี ประเทศไทย คือ อั่น ปัจจุบันก็เห็นอยู่บ่อแก้วเนาะ ก็
อ๋อที่ว่าคนลาวมักไปเฮ็ดเวียกเนาะและ คือตอนนี้เนาะเงินเดือนขั้นต่ำเรารู้บ่อยู่ลาวเราเท่าใด
เงินเดือนขั้นต่ำหวา ถ้าบ่แม่นพนักงานรัฐบ่หรือว่าเฮ็ดเวียกไปตามร้านอาหารเด้อนี่ก็จะขั้นต่ำจะประมาณล้านสี่หาล้านหก ถ้ารัฐก็จะสองล้านปลาย
เอ่อ
เอก เอกชนก็จะประมาณเกือบสามล้านหาสี่ล้าน
เอ่อแต่ที่จริงเงินเดือนขั้นต่ำแท้ๆตามกฎหมายแม่นหนึ่งล้านสามแสนกีบ
โดย
คันให้เฮาใช้เนี่ยเฮาคิดว่าเฮากุ้มบ่ต่อเดือนหนึ่งล้านสามแสนกีบ
อาทิตย์หนึ่งจ้ะ
อาทิตย์หนึ่ง <laughs> โดยคันต้องมีการปรับเนาะคันว่าปรับ
โดย
ปรับให้อยู่ได้กับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันคิดว่าต้องปรับขึ้นไปประมาณเท่าใด
สามล้านของเฉพาะรัฐ
ประมาณสามล้าน
แม่น บ่รู้เนาะว่าสามล้านนี่จะอยู่คุ้มใด เราต้องหาแง่มุมที่ว่า อ่า ถ้าบางคนเฮ็ดเวียกอยู่กับรัฐ แต่ว่าเขาเจ้า เขา เขาเจ้ามีครอบครัวหรือว่าจั่งใดหั้นนะ เขาเจ้าต้องมีภาระหลายหั้นนะเพราะถ้าค่าแรงส่ำนั้น
อ่าฮะ ฮะ
แต่ว่าเฮ็ดเวียกเท่ากับเอกชนหั้นนะ บางคนเขาก็จะเลือกเอกชนหลายกว่า
อ่าฮะโอ้จากล้านสามไปเป็นสามล้านนี่ก็บ่แม่น <laughs> บ่แม่นเนาะ
เอ้อ มันก็บ่แม่นง่าย แต่ว่าในอนาคตก็หวังว่า
โดยสำหรับเฮานี่แต่ละเดือนนี่เฮาใช้ประมาณเท่าใด
แต่ละเดือนว่า ก็แล้วแต่เดือน บางเดือนก็สอง บางเดือนก็สามล้าน สองหาสามล้าน
อ๋อ ญ้อนหยังจึงเลือกประเทศไทยเป็นหยังบ่ไปประเทศอื่น
อืม สำหรับน้องเนาะ สำคัญเลยก็แม่นภาษา
อะฮะ
แม่น เขาเจ้าสามารถสื่อสารกันได้โดยแบบอัตโนมัติเลย
อะฮะ
ถ้าเกิดว่าไปประเทศ อ่า ญี่ปุ่นแม่นบ่ เราก็ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่น ซึ่งว่ามันยุ่งยากหลาย
อะฮะ
ประเทศอังกฤษก็ต้องได้ภาษาอังกฤษอีก
อะฮะและเรื่องของเงินเดือนเด้
แน่นอนเนาะ อยู่ เป็นประเทศญี่ปุ่นก็จะได้เงินเดือนหลายกว่า แต่ว่าค่าครองชีพก็สูงกว่า
อะฮะ
ดังนั้นประเทศไทยเราก็ไปมาหาสู่กันง่าย
อะฮะ
แล้วก็เงินเดือนก็ถือว่าโอเค
อะฮะ
ถ้าเทียบใส่ค่าครองชีพ โดย
โอเคและคือซุมื้อนี้อยู่ลาวเราเนาะเงินเดือนพื้นฐานมีแต่หนึ่งล้านสามแสนกีบน้องคิดว่าอยู่ได้บ่
กัดก้อนเกลือกินอ้าย <laughs> เว้าแท้มัน
โอเค
มันบ่ได้ ถามว่าอยู่ได้บ่ก็อยู่ได้ แต่ว่ามันทรมานเนาะ มันลำบากหลาย
อะฮะ
เพราะว่าขนาดว่าน้องหั้นน่ะเป็นนักศึกษา ก็รายจ่ายก็บ่ค่อยหลายเนาะ ของพ่อแม่ อั่น สองล้านก็ยังบ่พอหั้นนะเว้าตามความซื่อก็อยากให้เพิ่มเงินเดือนให้แหน่ได้บ่
อะฮะ โดย
อือ
คันคันมีการปรับขึ้นนี่คิดว่าประมาณเท่าใดจั่งสิอยู่ได้แบบบ่ลำบาก
อ่า เงินเดือนขั้นต่ำเลยซะ สามล้านได้บ่ สามล้านโดย
สามล้านเนาะ
สามล้านอัปขึ้น
มันสิได้บ่จากล้านสามไปเป็นสามล้าน
อันนี้ก็อยากฝากถึง <laughs> ขั้นเทิงเนาะ พิจารณาช่วยแหน่
เอออยากให้อยากให้ปรับไปถึงสามล้านเนาะจั่งสิอยู่ได้
แม่น
ในเศรษฐกิจปัจจุบันเนาะ
แม่น
คือตอนนี้เรานี่ค่าใช้จ่ายเราต่อเดือนประมาณเท่าใด
เป็นน้องก็บ่หลุด น้อยน้อยสุดสุดก็คือสามล้าน
ต่อเดือน
โดย แม่น เพราะว่าค่า ค่าข้าว ค่าน้ำ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าน้ำมกน้ำมันเนาะ แพง ทุกอย่างแพง
แพง และที่ผ่านไปก็คือเสียงสัมภาษณ์ของคนลาวเนาะซึ่งว่าหลายคนก็ให้เหตุผลคล้ายๆกันเนาะเพราะว่าการเดินทางเข้าไปในประเทศไทยนี่มันมีความสะดวกสบายหลายกว่าและอีกอย่างก็คือเรื่องของภาษาการติดต่อสื่อสารการพัวพันเวียกมันก็สะดวกสบายกว่าประเทศอื่นเนาะก็คือเฮาแทบจะบ่ต้องฝึกภาษาหรือว่าบ่มีการฝึกอบรมสามารถที่จะเดินทางเข้าไปเฮ็ดเวียกในประเทศไทยได้เลยโดยที่ว่าบ่ต้องมีการศึกษาบ่ต้องจบชั้นนั้นชั้นนี้และก็บ่มีความจำเป็นต้องมีทักษะการเฮ็ดเวียกมาก่อนบ่มีความจำเป็นต้องอ่ามี skill ก็คืออยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนแต่สามารถที่จะไปเฮ็ดเวียกโรงงานเฮ็ดเวียกตามร้านอาหารเนาะก็คือสามารถที่จะเริ่มใหม่ได้เลยและที่สำคัญคนลาวเวลาเข้าไปเฮ็ดเวียกในไทยมันกลมกลืนกว่าประเทศอื่นๆถ้าเป็นคนกัมพูเชียหรือว่าคนเมียนมาเนาะที่ว่าเขามาเฮ็ดเวียกในไทยมันก็จะติดปัญหาเรื่องของภาษาและก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร แต่ว่าสำหรับเราเฮาแม่นมีความสะดวกสบายเนาะก็คือภาษามันใกล้เคียงกันและสามารถที่จะโอ้ลมกันเข้าใจได้เลย โดยที่ว่าบ่ต้องมีการแปลแต่ว่ามันก็จะมีบางคำเท่านั้นที่ว่าอาจจะต้องได้มีการแปลเนาะเข้าใจยากหน่อยนึง คือในปัจจุบันเนาะคันสิเว้าแล้ว มันก็มีหลายปัจจัยที่เฮ็ดให้คนลาวอยากจะเดินทางเข้าไปเฮ็ดเวียกในไทยเนาะหลักๆก็คือเรื่องของค่าเงิน เนาะค่าเงินเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าในปัจจุบันหลายท่านก็คงจะฮู้ว่าเงินกีบอ่อนค่าลงหลายแล้วก็มีปัญหาเรื่องค่าครองชีพเนาะคนลาวก็เลยว่าตัดสินใจไปขายแรงงานในไทยถ้าว่าเนาะเทียบเงินเดือนกัน <coughs> ขออภัยถ้าเทียบเงินเดือนกันถ้าว่าเฮ็ดเวียกในประเทศไทยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าเทียบกับเงินเดือนเอกชนที่ว่าอยู่ในลาวเนาะก็จะประมาณสี่เท่ากว่าๆเกือบห้าเท่าเนาะฉะนั้นแน่นอนคนลาวตัดสินใจไปขายแรงงานอยู่ไทยเพื่อความอยู่รอดถ้าว่า เฮ็ดเวียกในลาวเงินเดือนส่ำเก่าประมาณสองล้านเนาะหรือว่าประมาณ สี่พัน บาทมันอยู่บ่ได้อย่างแน่นอนกับเศรษฐกิจในปัจจุบันค่าครองชีพที่ว่ามันสูงแบบนี้อยู่บ่ได้ฉะนั้นหลายคนก็เลยว่าดิ้นรนอยากจะไปขายแรงงานในต่างประเทศเนาะแล้วก็การไปขายแรงงานในต่างประเทศในปัจจุบันก็บ่ได้แม่นเรื่องง่าย เนาะเพราะว่าการเฮ็ดพาสปอร์ตหรือว่าเฮ็ดหนังสือเดินทางที่จะเข้าไปเฮ็ดเวียกในประเทศไทย ก็คือใช้เวลาประมาณ สี่ห้า เดือนเนาะเพราะว่าตอนนี้คิวยาวไปฮอดท้ายปี สองพันยี่สิบสาม แล้วในการเฮ็ดพาสปอร์ตซึ่งว่าออกช้าหลายเนาะหลายคนที่ว่าอยากจะเดินทางไปเฮ็ดเวียกก็ต้องได้รอท่าก่อนบางคนรอท่าบ่ได้ก็ต้องลักลอบเข้าไปหรือว่าไปแบบผิดกฎหมายเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่ส่งเสริมเนาะดีแท้ก็อยากให้ไปแบบถูกกฎหมายเพราะว่าการไปแบบถูกกฎหมายนี่มันจะเฮ็ดให้เฮาได้รับการคุ้มครองและก็ได้สวัสดิการต่างๆคล้ายๆกับคนไทยเลยถ้าว่าเฮาลักลอบไปถ้าว่า <coughs> ขออภัยถ้าว่าเกิดหยังขึ้นเนาะเฮาจะบ่ได้รับการคุ้มครองเนาะเฮาจะอ่านี่แหละคือคือเฮาฮู้กันเฮาไปแบบผิดกฎหมายเวลาเฮา เกิดหยังขึ้นกับเฮาเฮาก็บ่กล้าที่จะไปแจ้งเนาะเพราะว่าเฮาก็ย้านเฮามีความผิดอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับพี่น้องไทยหรือว่านายจ้างทางฝั่งไทยในปัจจุบันเนาะถ้าว่าจ้างคนลาวหรือว่ารับคนลาวเข้าเฮ็ดเวียกก็ซ้ำช่วยคนลาวให้มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้คนลาวลำบากกันหลายเนาะแล้วก็พยายามเดินทางเข้าไปเฮ็ดเวียกในประเทศไทยหลายขึ้นฉะนั้นอยากให้นายจ้างทางฝั่งไทยเนาะใจดีกับคนลาวรับคนลาวเข้าเฮ็ดเวียกเพราะว่าถือว่ามันจะเป็นการช่วยคนลาวไปในตัวเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮามาฮอดจุดนี้คิดเห็นจังใดกับหัวข้อที่ว่าเฮานำเสนอไปก็อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาเพราะว่าเฮาอยากให้พื้นที่ในรายการของเฮาเป็นบ่อนแลกเปลี่ยนหรือว่าแชร์ประสบการณ์เนาะถ้าว่าความคิดได้ดีคอมเมนต์ได้ดีเฮาจะเอาไปนำเสนอต่อไปและสำหรับท่านที่เบิ่งรายการอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระมีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้และก็มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe my channel to support our team and watch more video.